เก่งจริงน้อยเหล่าดาวร้ายไปไกล
ได้ยินไหมได้ยินไหมพวกท่านที่มาบันว่าเบลบ้าเป็นหมาได้ยินมา บุย
แต่กูฮะไม่ต้องเลยนะบอกให้นะถ้าเกิดว่ามึงนะหัวกูนะมึงจะต้องเลื่อนหัวออกจากหัวแน่นอนบอกได้เลยว่าอย่ามายุ่งกับลูกสาวกูเพราะลูกสาวกู
ฉันเนี่ย อยากจะบอกไอ้ เป็นไอ้ติด คือ
มึงตื่นมาฟังกูได้เลย
โอ๊ย ไอ้ผู้ตายยังตามมาด่ากูอีก
บุญนำก็รักวาสนาอยู่
โอ้ไม่จ๋า นกก็รักนะแม่นะ
แม่
แม่
แม่ให้บุญนำเถอะ
อะไรนะมึงพูดอะไรนักหนาเนี่ยฮะ
ก็บุญนำรักจริงๆนะ
มึงไม่ต้องมาพูดพร่ำเพรื่อโอ๊ยรำคาญเลยแสบแก้วหู
แม่ฮะหนูก็รักจริงนะแม่
รู้แล้วรู้แล้วว่าหนูรักอะไร
แม่จะอาบุญนำรักบุญนำก็รักนะแม่
แม่ อืมบึกบักทั้งแม่ทั้งลูก
ไว้ใจไม่ได้หรอกแม่อย่าไปฟังเขา
นี่ไม่ต้องมาพูดมาก
คนดีแม่วันนี้ เมื่อคืนก็ไปจำได้ ชื่ออะไรจ๊ะพ่อ ไม่ต้องบอกลูกเต้าเราใครจ๊ะเนี่ยพ่อไม่ต้องพูดมีแฟนหรือยังจ๊ะไม่ต้องตอบ วันนี้แหละเธอต้องเป็นที่บำเรอความใคร่ของฉัน
ทำไม ไม่มีทาง อย่ามายุ่งกับฉันเดี๋ยวนี้นะโอ้โห
ระวังนะคะคุณหมอ โอ้โห
น่ารัก
เฮ้ยออกไป
ต้องเลย
ไม่คุณเอ้ยสูงโปร่งเหลือเกิน
อยู่นี่นะ
พี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วยิ่งในอารมณ์หุ่นน้องมาช่างเหมาะสมและเอวบางลางกลมทรงผมโสพีหุ่นนี้ที่พี่เคยรักพี่นั้นแอบรักตัวน้องเข้าแล้วตอนนี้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 
อ๋อ เดี๋ยวก่อน
แต่งตัวก็ไม่น่าเต้นแบบนี้เลย
ฉีดบอนะเนี่ย
เปล่าจ้า
ตาตึงเชียว
เห็นความสวยของเธอไงเอาไปอยู่บ้านไหมเอาไปนั่งไลฟ์ เอาเป็นไงแล้วแม่ชมยงแล้วพอเห็นตัวโกงแล้วแหมทำจะหนี
บ้า ทำไม
เฮ้ย
เห็นบี้ทำเหมือนเห็นหมาดูที่ทำหน้าเหมือนคนเหม็นขี้ตัวโกงเหมือนคนมีกรรมก็คนเรื่องเขาทำให้พี่เล่นแบบนี้เขาให้ฆ่าพี่ก็ต้องฆ่าถ้าพี่ไม่ฆ่าเขาก็ว่าไม่ดีเขาให้ปั้มพี่ก็ต้องปั้มถ้าพี่ไม่ปั้มมันก็ผิดหน้าที่ไม่ปั้มน้องพี่ต้องถูกด่าไม่ปั้มน้องพี่ต้องถูกด่าสอนรามหามาให้พี่เล่นแบบนี้
ไม่ได้ อย่ามายุ่งกับฉันนะ เฮ้ยโอ้โห มีใครอยู่แถวนี้บ้าง
ใครจ้า
อย่ามายุ่งกับฉันนะ
ห้องน้ำอยู่ไหนบอกฉันหน่อยสิ
ทำไม
โอ้โหไกลที่หายเลย หากไม่ยอมแล้วแม่ทูลหัว
ไม่ยอม
ทำไมยอมแล้วแม่ทูลหัว
ไม่ยอม
อะไรเนี่ย
ไม่ยอมทำไม
ฝนตกแล้วมีอารมณ์ และน่าช่วยรวยผมปั้มที
ทำไม ช่วยด้วย
หนีจะไม่พ้นหรอก
ช่วยด้วย
เจ้าหนุ่มบุญนำ ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือ
อ้าว วาสนา
ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วย ช่วยด้วย อย่ามายุ่งกับฉันนะ
เดี๋ยว ทำอะไรอ่ะ
เมื่อเห็นอยู่กูไล่เป้าเข้ามาทำไม
พี่บุญน
หน้าหนาวก็หอนหน้าร้อนมึงก็เห่าเก่งจริงเนาะไอ้เหล่าดาวร้ายไปไกล
กูชอบเว้ย
ชอบได้ไงอ่ะไม่ได้ ไล่ปั้มเขามาชั่วช้าจริงไหม
ขอบคุณพี่จอยครับ
มานี่เลย ยังจะไปให้มันเป็นปั้มเขามานะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่อรชรครับ
ไม่ใช่
หน้าเขาเหมือน
สร้างเรื่องเลวไหลตามหลัง กูขอเป็นเกิดร้องเปิดใจหมากับมึงนั่นมันคล้ายกันจัง
เฮ้ย ปากดี
ปั้มใครมา
กูชอบแม่โป๊เว้ย
ไม่ได้
ได้ยินไหมได้ยินไหมพวกท่านที่มาเป็นว่าเบลบ้าเป็นหมาได้ยินมา บุย
แม่ ลิเกที่ไหนมีเบื่อด้วย
ลิเกอยู่บางมหันเว้ย ได้ยินไหม ทุกท่านที่มามันว่าผมเป็นหมาได้ยินไหม เอาเป็นหมาไม่ต้องยุ่งไม่ต้องนุ่งกางเกงในเดินเหินก็ไม่อายเนื้อหนังหากกูเป็นหมาจะแก้ผ้าให้มึงมอง
ไม่มอง
กินขี้ก็ไม่ต้องเสียตังค์
ำระวัง
ไล่ปั้มเข้ามา
แฟนมึงเหรอ
เออ
แล้วกูฆ่ามึงก่อนเอาแฟนมึงไง
แล้ว เอาละครับผู้หญิง
แม่
แม่เดี๋ยว
คุณแม่
อีกแล้วเหรอฮะ
เดี๋ยว
ไอ้ดำกูบอกเลยฮะมึงอีกแล้วเหรอตายอีกแล้วเหรอ
คุณแม่ เออ
เกิดเรื่องอะไรเกิดเรื่องอะไรไอ้ดำอีกแล้วใช่ไหม
คุณแม่ คุณแม่ ใจเย็นก่อนนะคะคุณแม่กำลังเข้าใจผิดแล้วพี่บุญนำน่ะเขาเป็นคนมาช่วยวาสนาไว้เพราะว่าวาสนาน่ะโดนทุส้มปั้มมาจ้ะ
พลัง
จ้ะ
ใช่ค่ะนะใช่ค่ะ
ใช่ค่ะคุณแม่
ไอ้ชุดต้นนี่เหรอมันเข้ามาจากไหน
ค่ะคุณแม่
รู้จักกูน้อยไปแล้ว มึงกล้าได้ยังไงมาปั้มลูกสาวกูวาสนากูฮะฮะลูกสาวกูผู้หญิงตัดที่มาลอยไม่มีใครกล้าแตะมึงกล้าได้ยังไงมากล้าแตะกูฮะไม่ต้องเลยนะบอกให้นะถ้าเกิดว่ามึงนะหัวกูอยู่นะมึงจะต้องเลื่อนหัวออกจากหัวแน่นอนบอกได้เลยว่าอย่ามายุ่งกับลูกสาวกูเพราะลูกสาวกู
ก็ ฉันเนี่ย อยากจะบอกไอ้ เป็นไอ้ติด คือ
มึงตื่นมาฟังกูได้เลย
โอ๊ย ไอ้ผู้ตายยังตามมาด่ากูอีก เดี๋ยว
กล้าได้ยังไงมาปั้มลูกสาวฉัน
อะไรของคุณป้าเนี่ย ฮะ ปากคอแล้วอะไร
ปากเขาทำไม
รู้ไหมว่าฉันเป็นใคร
เป็นใคร
จะแนะนำตัวให้รู้จักฉันเองให้นามว่าราชมานพศรีอนุชาของเสด็จพี่อัศนัยเจ้าของแผ่นดินนี้
ก็แค่
แม่ เป็นเจ้าค่ะ
อืม เปลี่ยนใจแล้วกูเอาแม่ดีกว่า
สองมือกราบลงพี่ต้องเนื้ออายเทพบาดย่าโม
โอ้ย แหมเสียงดีซะด้วยคุณหญิง
โอ้
ลูกสาวเหรอ
ยตายแล้วกราบขออภัยด้วยเพคะ
โอ้ยไม่เป็นไร
ไม่ทราบจริงๆมีตาหามีแววไม่จริงๆเพคะ
รูปร่างฉันมันไม่สง่าขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้โอ้ไม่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 เพื่ออ่านว่าโมโหไปหน่อยแต่คน
อืมไม่เป็นไร
รักลูกห่วงลูกเพคะ
เข้าใจอะเนาะลูกโดนไล่ปั้มมาเป็นเรื่องธรรมดา
ใช่เพคะ
เออแต่ว่าชื่ออะไรล่ะจ๊ะเนี่ย
คุณหญิงหนอดทิ้งน้องหน่อย
คุณหญิงหนอดพิงนงนอย
เพคะ
ลูกสาวชื่ออะไรจ๊ะ
วาสนาเพคะ
วาสนาลูกก็งามนามก็พอ
เพคะ
เขาว่าดูนางนี่ต้องดูแม่แม่สวยลูกถึงสวยขนาดนี้ยังไงล่ะคุณหญิง
ช่างพูดได้ถูกใจจริงๆเพคะพูดไปพูดไป
นี่ ไม่อ้อมค้อมเลยก็แล้วกัน
เพคะ
เห็นครั้งแรกบอกเลยว่ารักและก็ชอบมากด้วย ฉันอยากจะขอกับคุณหญิงขอวาสนาเป็นคู่แต่งงานกับฉันราชมานพ
เออแม่จ๋าไม่ได้ จะไปได้ได้ยังไงล่ะก็บุญนำก็รักวาสนาอยู่
ไม่จ๋า นกก็รักนะไม่นะ
แม่
แม่
แม่ให้บุญนำเถอะ
อะไรนะมึงพูดอะไรนักหนาเนี่ยฮะ
ก็บุญนำรักจริงๆนะ
มึงไม่ต้องมาพูดพร่ำเพรื่ออุ้ยรำคาญนะแสบแก้วหู
แม่ฮะหนูก็รักจริงนะแม่
รู้แล้วรู้แล้วว่าหนูรักอะไร
แม่จ๋าบุญนำรักบุญนำก็รักนะแม่
แม่
เฮ้ย
อืมบึกบักทั้งแม่ทั้งลูก
ไว้ใจไม่ได้หรอกแม่อย่าไปฟังเขา
นี่ไม่ต้องมาพูดมาก
คนดีแม่
ฟังก่อนฟังก่อนฟังก่อนฝ่าพระบาทเพคะ
จ๋า
จริงๆแล้วเนี่ยคุณหญิงหนอดทิ้งน้องน้อยเนี่ยอยากจะยกวาสนาให้กับฝ่าพระบาทเป็นที่สุด
ก็ดีอะสิ
แต่ด้วยว่า มันมีไอ้บุญนำเด็กวัด มันก็รักลูกสาวของฉันเช่นเดียวกัน ไอ้หม่อมฉันจะยกลูกสาวให้มันจะเอาหม่อมฉันคุณหญิงหนอดทิ้งน้อยไปนินทาได้
แล้วจะยังไงเลยที่นี่
ถ้าฉะนั้น หม่อมฉันคุณหญิงหนอด ให้เวลาเจ็ดวัน
เจ็ดวัน
ถ้าหากว่าใครหาทองมาให้คุณหญิงหนอดทิ้งน้อยได้หนึ่งหีบคนนั้นจะเป็นผู้ครอบครองวาสนาลูกสาวของฉัน
แม่แล้วพี่จะไปหาได้ยังไงอะวาสนา
จะไม่ทำให้ผิดหวัง
ค่ะพระองค์
แม่แล้ววาสนาจะไปหาทองที่ไหน
ช่างมึงปะละ
วาสนา
เข้าบ้าน
โชคดีนะเว้ย ทุย